สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ OKMD Family จันนี้มีสาระค่ะ วันนี้พบกับดิฉันอารีรัตน์ชวกาญจนกิจค่ะ คำว่าแข่งขันเรามักจะพบคำนี้ในสถานการณ์ที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ในความหมายของคำว่าแข่งขัน นั่นก็หมายถึงการที่เรามีความตั้งใจมุ่งมั่นที่จะเอาชนะคู่แข่งค่ะ ดังนั้นการแข่งขันจึงมีทั้งผู้แพ้และผู้ชนะค่ะ และเด็กๆก็ควรจะได้เรียนรู้ว่าการพ่ายแพ้นั้นก็ไม่ใช่การล้มเหลว และความชนะก็ไม่ใช่เป็นเป้าหมายเสมอไปค่ะ ในฐานะที่ครอบครัวเป็นด่านแรกนะคะ ในการที่จะบ่มเพาะลักษณะนิสัยและพฤติกรรมของเด็กๆค่ะ จึงมีความจำเป็นอย่างมากนะคะ ที่คุณพ่อคุณแม่จะต้องมีหน้าที่ในการที่จะอบรมเลี้ยงดูดูแลเด็กของเรานะคะ ให้สามารถใช้ชีวิตได้อย่างดีในโลกปัจจุบันค่ะ ในยุคนี้ค่ะ เด็กๆต้องเติบโตในสังคมที่มีการแข่งขันสูงนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่เรื่องของการเรียนเลยค่ะ เด็กต้องนั่งเรียนกวดวิชากันตั้งแต่ชั้นประถม เพื่อที่จะได้มีโอกาสเข้าโรงเรียนดีๆ หรือต้องสอบแข่งขัน เพื่อให้ได้อันดับต้นๆในท่ามกลางเด็กอื่นๆนะคะ ซึ่งนั่นอาจจะทำให้เด็กเกิดความกดดันค่ะ จากความคาดหวังของคนรอบข้าง รวมถึงความคาดหวังของคนในครอบครัวนะคะ ซึ่งท้ายที่สุดอาจจะนำพาเด็กๆไปสู่โลกของ การแพ้ไม่เป็นค่ะ จริงๆแล้วเรื่องของการแข่งขันเป็นเรื่องธรรมชาติของเด็กนะคะ โดยเฉพาะในเด็กเล็กวัยอนุบาลค่ะ เพราะว่าในเด็กเล็กเนี่ยยังไม่เข้าใจค่ะ ว่าความซับซ้อนของการแพ้ชนะเนี่ยคืออะไร รู้แค่ว่าถ้าชนะแล้วเขาก็จะรู้สึกดีใจภูมิใจนะคะ แต่ถ้าแพ้ก็จะรู้สึกผิดหวังแล้วก็เสียใจค่ะซึ่งบางครั้งนะคะ คุณพ่อคุณแม่เองอาจจะต้องให้เด็กๆได้มีโอกาสเรียนรู้ทั้งในเรื่องของความสมหวังและความผิดหวังนะคะ และก็สามารถที่จะยอมรับผลนั้นได้ค่ะ ถึงแม้ว่าการสอนลูกของเราให้รู้จักการแพ้การชนะนะคะ ในทางปฏิบัตินั้นอาจจะเป็นเรื่องยากค่ะ แต่ที่สำคัญนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ควรละเลยค่ะ ควรจะปลูกฝังทักษะนี้ให้เกิดขึ้นกับเด็กของเรานะคะ วันนี้ค่ะจึงอยากขอแนะนำ ห้า วิธีการค่ะ ที่คุณพ่อคุณแม่สามารถนำมาใช้สอนให้เด็กๆได้รู้จักถึงความพ่ายแพ้ค่ะ และยอมรับความพ่ายแพ้นั้นได้นะคะ เพื่อที่จะช่วยสร้างภูมิคุ้มกัน และสร้างทักษะชีวิตให้เด็กๆ ได้เรียนรู้และเข้าใจและยอมรับผลนั้นได้ค่ะ ตั้งแต่ยังเล็กๆนะคะ เราจะมาเริ่มจากวิธีที่หนึ่งกันเลยค่ะ วิธีที่หนึ่งค่ะ การสร้างโอกาสให้เด็กๆได้รู้จักความพ่ายแพ้ค่ะ การเล่นเกมถือเป็นกิจกรรมยอดนิยมของเด็กทุกวัยนะคะ เพราะว่าการเล่นเกมก็คือการแข่งขันนั่นเองค่ะ ในเด็กเล็ก คุณพ่อคุณแม่สามารถหากิจกรรมหรือเกมที่จะร่วมเล่นกับลูกๆได้นะคะ ตามที่เด็กชอบ ไม่ว่าจะเป็นเกมที่เล่นในร่ม หรือว่าเกมที่เล่นกลางแจ้งนะคะ ดังนั้นในการเล่นก็ไม่จำเป็นต้องแกล้งแพ้ให้ลูกเสมอไปนะคะ แต่ควรผลัดให้ลูกได้เป็นทั้งผู้แพ้และผู้ชนะค่ะ และไม่ใช้วิธีกดดันลูก เพื่อให้ลูกมุ่งมั่นที่จะเอาชนะแต่เพียงอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าการพ่ายแพ้ก็เป็นเรื่องธรรมดาอีกเรื่องหนึ่งในชีวิตของเราค่ะ วิธีที่สองค่ะ ไม่ตำหนิเมื่อแพ้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเล่นหรือการแข่งขันนะคะ การที่เด็กๆสามารถทำบรรลุเป้าหมายที่วางแผนนั้นไว้ย่อมสำคัญกว่าค่ะ อย่างเช่นในเด็กเล็กนะคะ เด็กๆก็จะชอบเล่นต่อไม้บล็อก ต่อเลโก้หรือต่อจิ๊กซอว์ คุณพ่อคุณแม่อาจจะให้เด็กๆลองวางเป้าหมายที่ตั้งไว้กับตัวเองนะคะ ว่าเด็กๆอยากจะต่อเลโก้หรือจิ๊กซอว์นั้นเป็นอะไร และมีเป้าหมายแบบไหนนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆสร้างชิ้นงานนั้นด้วยตัวของเด็กๆเองค่ะ โดยที่ไม่ต้องแข่งขันกับใครนะคะ นั่นก็ถือว่าเด็กๆสามารถทำบรรลุเป้าหมายและไปสู่ชัยชนะได้แล้วค่ะ แต่ถ้าเด็กๆยังทำไม่ได้นะคะ ก็ต้องให้กำลังใจ แล้วก็พยายามให้เด็กๆได้เรียนรู้และฝึกฝนที่จะทำต่อไปค่ะ การตำหนิเมื่อเด็กทำไม่สำเร็จนะคะ จะทำให้เด็กๆรู้สึกว่าการพ่ายแพ้นั้นเป็นเรื่องของความล้มเหลวค่ะ วิธีที่สามค่ะ ไม่โกงเพื่อการเอาชนะนะคะ เด็กๆต้องเรียนรู้ว่าบางครั้งในชีวิตจริงของเราเนี่ยค่ะ เราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงในเรื่องของการแข่งขันได้ แต่เราก็ต้องไม่หวังว่าการแข่งขันนั้นเราจะต้องเป็นผู้ชนะแต่เพียงอย่างเดียวเสมอไปนะคะ การโกงหรือการเอาเปรียบคนอื่นเพื่อให้ตนเองชนะเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่เด็กๆไม่ควรทำค่ะ เราต้องให้เด็กๆได้เรียนรู้ว่าเมื่อมีการแข่งขัน แล้วเพื่อนที่ชนะเราเนี่ยเขาไม่ได้โกงเรา เราก็ต้องยอมรับผลที่ได้นะคะ และส่วนที่เราแพ้เราก็ต้องเรียนรู้ในข้อผิดพลาดนั้น แล้วก็พัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้นค่ะ วิธีที่สี่ค่ะ เรียนรู้และจัดการกับอารมณ์ของตนเองค่ะ เรื่องของอารมณ์นะคะ การจัดการอารมณ์ไม่เฉพาะแต่เรื่องของการแข่งขันค่ะ เด็กๆควรได้ฝึกได้รู้จักและเท่าทันอารมณ์ของตนเองนะคะ ที่เกิดขึ้นในสถานการณ์ต่างๆค่ะ เช่น อารมณ์โกรธ รู้สึกเสียใจผิดหวัง อันนี้ก็สำคัญนะคะ คุณพ่อคุณแม่ต้องสังเกตค่ะ แล้วเข้าไปพูดคุยกับเขา เพื่อให้เด็กๆได้สะท้อนอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองออกมานะคะ และเตรียมพร้อมที่จะรับกับอารมณ์ในขณะนั้นค่ะ เช่น เมื่อเด็กๆรู้สึกโกรธ คุณพ่อคุณแม่อาจจะฝึกให้เด็กๆลองรู้จักการจัดการอารมณ์ของตัวเองง่ายๆนะคะ เช่น การกำหนดการหายใจเข้าออกลึกๆ หรือการนับเลขในใจบ้างค่ะ เพื่อที่เด็กๆจะได้เรียนรู้การสงบสติอารมณ์และจัดการอารมณ์ของตนเองได้นะคะ โดยไม่จำเป็นต้องโทษว่าเป็นความผิดของตัวเอง หรือว่าเป็นความผิดของผู้อื่นค่ะ วิธีที่ห้าค่ะ การแสดงออกอย่างเหมาะสม ในเด็กเล็กนะคะ อารมณ์และพฤติกรรมของเด็กเนี่ยยังไม่ซับซ้อนมาก เมื่อเขารู้สึกอย่างไร เขาก็จะแสดงอารมณ์นั้นออกมาโดยอัตโนมัติค่ะ ซึ่งบางครั้งสิ่งที่เด็กๆแสดงออกมาอาจจะไม่น่ารักสำหรับผู้อื่นนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องฝึกให้ลูกเรียนรู้ที่จะรู้จักแสดงอารมณ์ของตนเองในที่สาธารณะนะคะ เช่น ถ้าเมื่อมีการแข่งขัน ถ้าเราเป็นผู้แพ้แล้วเราเสียใจ การที่เราไปร่วมแสดงความยินดีกับเพื่อนที่ชนะเราเนี่ย ก็ถือว่าเป็นการแสดงออกถึงความมีน้ำใจเป็นนักกีฬาค่ะ จะเห็นว่าการที่ทำให้เด็กๆได้เรียนรู้ว่าการแพ้การชนะเป็นเรื่องปกติในชีวิตนะคะ ถือเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันและสร้างทักษะชีวิตที่จำเป็นอย่างมากค่ะ ในโลกยุคปัจจุบันที่มีการแข่งขันสูงนะคะ การที่คุณพ่อคุณแม่คอยเป็นผู้แนะนำให้เด็กๆได้เรียนรู้และคอยจัดการกับอารมณ์ของตัวเอง และสามารถจัดการอารมณ์การแสดงออกเมื่อกลายเป็นผู้แพ้ จะทำให้ลูกเนี่ยเรียนรู้ที่จะรับมือกับตนเองเมื่อต้องเจอกับสถานการณ์ต่างๆค่ะ ที่มันไม่เป็นไปตามที่เขาคาดหวังนะคะ และท้ายที่สุดค่ะ เด็กๆก็จะเรียนรู้ว่าการพ่ายแพ้นั้นไม่ใช่เรื่องที่แย่เสมอไปค่ะท้ายนี้ค่ะ ขอฝากทุกท่านติดตามข้อมูลข่าวสารของ OKMD นะคะ ผ่านช่องทางต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage OKMD นะคะ เว็บไซต์ OKMD ไลน์ at OKMD นะคะ และฝากติดตามรายการ OKMD Family จันนี้มีสาระในตอนต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ